เรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงที่มีญาติพี่น้องป่วยอยู่ในมหาราชนครเชียงใหม่นะครับท่านคงทราบดีว่าเวลาประมาณสัก บ่ายโมงครึ่ง ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เองก็ได้รับความรู้สึกของแผ่นดินไหวครั้งนี้มากพอสมควรครับขอสร้างความมั่นใจให้กับญาติพี่น้องที่ดูแลและมีบุคคลที่รักป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนะครับว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้ปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้สำหรับแผนรับมือแผ่นดินไหวได้ดำเนินการอพยพผู้ป่วยและบุคลากรมาที่จุดรวมพลคัดกรองผู้ป่วยหนักอาการกลางอาการเบาไว้ตามที่ต่างๆโดยผู้ป่วยหนักจะมีอุปกรณ์ต่างๆทั้งออกซิเจนดูแลอย่างเต็มที่ครับได้เปิดแผนและระดมกำลังทั้งแพทย์และพยาบาลลงมาในพื้นที่เราก็ได้ดำเนินการในการดูแลต่อเนื่องเมื่อสถานการณ์เริ่มสงบนะครับเราได้จัดแจงเจ้าหน้าที่ของเราที่เป็นกลุ่มวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบสภาพตึกและดูความเสียหายนะครับเราพบว่าตึกของเราทั้งหมดสภาพยังแข็งแรงนะครับใช้งานได้ขณะนี้ที่ย้ายผู้ป่วยลงมาข้างล่างเราได้ดำเนินการทยอยย้ายผู้ป่วยหนักกลับขึ้นตึกและทยอยย้ายผู้ป่วยทั้งหมดกลับเข้าตึกนะครับเพื่อให้ดำเนินการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องได้ขอสร้างความเชื่อมั่นให้กับญาติพี่น้องทุกท่านนะครับว่าขณะนี้มหาราชนครเชียงใหม่ยังดำเนินการดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่และยังดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องและมั่นใจได้ว่าทุกพื้นที่ของคณะแพทยศาสตร์ตอนนี้มีความปลอดภัยและเราได้กำกับและดูแลพ่อแม่พี่น้องและพี่น้องชาวสวนดอกดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่ทุกคนครับ